สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ 2 พฤศจิกายน 66 พบกับผมกิตติพงศ์นะครับ เรามาดูเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์การเมือง Geographic ชัดเจนแล้วครับ อิสราเอลกับฮามาส อิสราเอลกำลังต่อกรถล่มฮามาสรายวัน จึงทำให้ partner ของตะวันออกกลางทั้งหมด โดยเฉพาะเห็นใจกับปาเลสไตน์ได้ร่วมเข้ามา ยิงใส่อิสราเอลและโดยเฉพาะเยเมนพวกกลุ่มกบฏฮูติ ซึ่งมีอิหร่านหนุนหลังอยู่ยิงเข้าไปเมื่อวันที่ 31 และคงจะมีของฮิซบอลเลาะห์อีกของเลบานอน และของปาเลสไตน์ที่ทุกคนเป็นพันธมิตรร่วมช่วยเหลือ ชาวปาเลสไตน์ที่ถูกยิงในใส่ฉนวนกาซาที่อิสราเอลจะกวาดล้างกาซาและล้างระบบใหม่ สร้างผู้นำใหม่นั้นจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ อยู่ที่อเมริกาที่จะกำลังกระโดดเข้ามาช่วยเอากองเรือเข้าไปช่วย สกัดกั้นขีปนาวุธต่างๆ และมีโอกาสหรือไม่นั้นจะขยายวงต่อไป เพราะอย่าลืมว่าอัฟกานิสถานที่อเมริกาไปรุกรานโดยพวกตาลิบัน ก็ได้รวมตัวกันที่จะส่งกองกำลังมาช่วยเหลือ กลุ่มของ ฮามาสในการที่จะถล่มกับอิสราเอลที่เป็นต่อกรถือว่าเป็นสงครามศาสนาเกิดขึ้น นี่จะทำให้ขยายวงและจะทำให้ราคาน้ำมัน ซึ่งตอนนี้อ่อนตัวลงเพราะภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่ของจีนเพิ่งประกาศออกมาก็อยู่ที่ 4.9 ไม่ขึ้นมา 5 นี่คือภาพรวมนะครับ ก็อยู่ใน in line 4.95 เหมือนกับ 2 เดือนติดละ September กับ October ขณะที่อเมริกา Manufacturing และประกาศออกมาและอ่อนแอลง น้ำมันกระโดดลงมาเหลือ 80 เหรียญในเมกและในเรื่องของเบนซ์ 84 ก็คลายตัวลงมาได้ที่จะใน 2 เดือนสุดท้ายนี้ ไม่ทำให้สวิงขึ้นไปด้วยกันเก็งกำไร นี่คือภาพรวมแล้วก็เฟดได้ประกาศฟีด ไม่ขยายในการขึ้นดอกเบี้ยยังอยู่ที่ 5.25 5.5 ตลอดไปถึงสิ้นปีนี้และต้นปีหน้า ถ้าเมื่อไหร่ภาวะเงินเฟ้อกลับมาใหม่ ก็จะเข้ามาถกในเรื่องของขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในปีหน้า นี่คือประธานเฟดเจพราวได้ประกาศ จึงทำให้ 2 เดือนสุดท้ายที่จะปิด งวดในปี 2023 ก่อนขึ้นจะปี 2024 ในเรื่องของ Macro Outlook Economic ถึงแม้เศรษฐกิจของอเมริกาจะ จาก solid มาเป็น strong ขึ้นในภาพรวมนะครับ แต่ด้วยความอ่อนแอและทุกคนก็ยังกลัวว่าดอกเบี้ยยัง maintain สูงต่อไปถึงกลางปีหน้า และจะมี cut rate ลงมาหรือไม่ในไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ในปี 2024 ซึ่งจะมีการเลือกตั้งใน November นั้น อยู่ที่ ข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจของภาวะเงินเฟ้อครับ ถ้ายังสูงอย่างนี้ก็อาจจะไม่มี cut rate ลงยังเก่ง cut ได้ 2 0.25 หรือ 0.5 basis point เท่านั้นเองในปีหน้าปลายปี นี่คือภาพรวมนะครับแทนการ asset allocation การลงทุนก็ต้องเริ่มตัดสินใจ แต่โดยภาพรวมการเก็บหุ้นคืนในเดือนนี้ November ก็มีโอกาสสูง เพราะคลายวิตกเรื่องของเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในเดือนหน้าอีกจะไม่มีการประชุม meeting ที่จะขึ้นดอกเบี้ยและประธานเจพราวได้พูดออกมา ฉะนั้นในเรื่องของเดือนครึ่งก่อนจะปิดงวด ก็ต้องเลือกแล้วครับ สกุลทองคำก็คงยังแข็งแกร่ง ขณะที่ดอลลาร์ก็คงอ่อนแอ และมีการเรียก refunding คืน 30 ปี 24,000 ล้านเหรียญ และ 10 ปี 40,000 ล้านเหรียญ ในต้นปีหน้านั้นตั้งแต่ December ไป นี่คือภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจที่จะค่อยๆเก็บเงินออก และจะปั๊มเงินปีหน้านั้นก็ยากขึ้น จึงทำให้การตัดสินใจเพราะอย่าลืมจีนนั้นระบายพันธบัตรออกมาเรื่อยๆ จนงวดที่ September ที่ประกาศนั้นก็ลดลงไปอีก 21,000 ล้านเหรียญชัดเจน แล้วก็ระบายดอลลาร์ออกเป็นสกุลท้องถิ่นของหยวนที่จะมาบริหารจัดการสภาพคล่องในประเทศจีนเอง นี่คือสิ่งที่ได้กำหนดกลยุทธ์ของทีมผู้บริหาร bureau ของประเทศจีนเรียบร้อยแล้ว และอาจฉีดเม็ดเงินเข้าไปในระบบช่วยเหลือกระตุ้นกลุ่ม property แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ในเรื่องของธุรกิจต่างประเทศเข้ามาเปิดคลายล็อกให้กับ banking financial กับนักลงทุนต่างประเทศ ถึงได้มีเห็น JP Morgan Goldman Sachs Morgan Stanley ก็เพิ่มการลงทุนเข้าไป นี่คือภาพรวมนะครับ เพื่อจะเรื่อง win-win ด้วยกันทุกฝ่ายสำหรับประเทศจีน และในการประชุมเอเปกเดือนนี้จะเกิดขึ้นนั้น ในอาทิตย์ที่ 3 สีจิ้นผิงกับโจไบเดนจะถกกันเรื่องของเชิงธุรกิจ เพราะได้สกัดกั้นจีนในเรื่องของชิปเซมิคอนดักเตอร์ AI หนักมาก ฉะนั้นธุรกิจ AI ที่ทุกคนกำลังพุ่งเป้าในตลาดหุ้นของนิวยอร์กนะครับ Microsoft Meta เอย Apple เอย Google ทุกคนโดดเข้ามาร่วมวงแม้แต่ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ก็ไปผลิต AI ชิปที่อเมริกาที่หาพันธมิตร โดยสกัดกั้นจีนอย่างเดียว จีนก็ต้องสร้างตัวเองที่ในประเทศจีนและพันธมิตรในอาเซียนทั้งหมดและยุโรป หรือถ้ามีโอกาสให้จีนเข้ามาร่วมทุน พัฒนากันแต่ยังไงซะ จีนก็ต้องพัฒนาช่วยเหลือตัวเองโอกาสแล้วล่ะครับ นี่ภาพรวมของเชิงธุรกิจชั้น sector ที่เขาโดดเด่นและซื้อ buy on dip ก็คือกลุ่ม Healthcare Medical Care แล้วก็กลุ่มของ Supply Chain AI Chip เทคโนโลยีที่จะเติบโต เพิ่งจะเพิ่มธุรกิจ AI เติบโตใน 10 ปีข้างหน้าลงทุนมากมายมหาศาลอย่าง Microsoft กระโดดร่วม Apple ก็จะกระโดดร่วมลงสร้างอุตสาหกรรมโรงงานในภายใน 2-3 ปีนี้ที่จะเกิดขึ้น และก็ ขยายมาทางอินเดียหรือเวียดนาม เพราะจีนนั้นถูกสกัดกั้นอยู่จะไม่แปลกใจครับในวีเดียเหมือนกันที่ต้องยกเลิกออเดอร์ขายกับจีน 1,000 ล้านเหรียญนั้น โดยภาพรวมยังไงก็สกัดกั้นจีนยากลำบากแน่นอน จะเห็นชัดเจนสำหรับคุณเศรษฐาที่นายกดีเดินผ่านไป และจะมีข่าวดีสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ Microsoft จะเซ็น MOU กับรัฐบาลไทยที่จะร่วมลงทุนใน เชิงของตะวันออกคือโซน EEC ที่จะไหลเข้ามาชั้นผู้ที่ได้ประโยชน์ในโซน EEC ก็คือเป็นวากับอมตะ แล้วก็ในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ที่จะเซ็นสัญญาสร้างโรงงาน โดยเฉพาะจีนเข้ามาผลิต EV car ธุรกิจ EV นายกเป็นประธานตั้งแต่เดือนนี้ที่จะกำหนดกลยุทธ์ปี 67 ถึงปี 70 ในรุ่น 3.5 และให้ภาษีลดส่วนลด 100,000 บาทนั้น จะให้ ของกองทุนต่างประเทศยุโรปเข้ามาผลิต EV ที่โซนนี้แหละครับทั้ง EEC แล้วก็ได้เปิด Southern Seaboard ด้วย นี่คือภาพรวมของเศรษฐกิจไทย เป็นจังหวะ opportunity แล้วนะครับ เก็บหุ้นเข้าพอร์ตครับสำหรับกองทุนกลุ่ม Banking และกลุ่ม Energy Supply Chain AI ทั้งหมดของชิป Semiconductor Technology ก็คือ Delta HANA KCE เป็น chance โอกาสแล้วนะครับ เก็บสภาพคล่องให้ดีที่จะขยายเติบโตในปีหน้ามากยิ่งขึ้น และกลุ่มอุตสาหกรรมที่จะเติบโตต่อคือพลังงานไฟฟ้าโรงงานทดแทนทั้งหมด เกา GPSC B กริมก็เช่นเดียวกัน ฉะนั้นการแข่งขันจะสูงมากนะครับสำหรับเมืองไทยที่จะพัฒนาขึ้นไป 67 ถึง 70 นายกเป็นประธานหัวโต๊ะ และกำหนดกลยุทธ์ ให้ BOI กับทางของเทสตา15 ปี และให้ Microsoft และจะเห็นชัดเจนว่า Hewlett Packard หรือแม้แต่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ แล้วก็รัสเซียจีน อินเดียก็เข้ามา แม้แต่ตะวันออกกลางก็เข้ามาพัฒนาในอุตสาหกรรม healthcare และอุตสาหกรรมยานยนต์รถยนต์ไฟฟ้า EV แล้วก็ชิป supply chain คอมพิวเตอร์ทั้งหมด Data Coin ทั้งหมดจะเติบโตแกร่งมาก เป็นจังหวะนะครับ ซื้อให้ดีแล้วก็ปัญหาที่ฟ้องร้องเรื่องศาลปกครองที่เรื่องของ True กับ dtac ผมเชื่อว่าจบสิ้นแล้วครับ ถูกคอนโซลลงมาซื้อตรงนี้แล้วครับสำหรับ True สำหรับ dtac แล้วก็กลุ่มของ Advance ก็เป็นจังหวะที่ถูกถล่มขายอยู่ 2,210 215 อยู่เป็นจังหวะเช่นเดียวกัน กลุ่ม sector นี้ก็จะไฮไลท์ขึ้นในปีหน้าแน่นอน นี่คือภาพรวมของตลาดหุ้นไทย ยังไงก็มีโอกาส rebound กลับในไตรมาสสุดท้ายนี้ โดยเฉพาะ November นี้จะเห็นหุ้นจำขึ้นไม่ต่ำกว่า 8-10%ได้ ก็คือ 100 จุดจากที่ปิดเมื่อวานโอกาส chance มาก ขึ้นมาทดสอบที่ 1,500 1,540 จุด ลองดูให้ดีนะครับ เก็บสะสมเพิ่มพอร์ตลงทุนนะครับ สวัสดีครับ